ชีวิตเปื้อนฝุ่น กอดไม่อุ่นเหมือนคนมีตัง เดินเพียงลำพังคนเคียงข้างหัวใจไม่มี กัดฟันทนสู้ เชื่อว่าวันข้างหน้าต้องดี ท้อบ้างบางที แต่ก็ไม่เคยถอย น้องหล้า มาย่างข้างอ้ายได้บ่ ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ต่อให้ใจเต็มแน่ สู้คนเดียวคงบ่ไหวแน่ๆ อยากมีเธอคอยดูแล take care ยามที่เหนื่อยล้า มีรถไถคู่ใจหนึ่งคัน ต้องคอยเติมน้ำมันจั่งสิเฮ็ดงานได้ อ้ายก็คือกัน ต้องมีน้องคอยเติมแรงใจ ฝันที่วาดไว้จึงจะเป็นจริง น้องหล้า มาย่างข้างอ้ายได้บ่ ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ต่อให้ใจเต็มแน่ สู้คนเดียวคงบ่ไหวแน่ๆ อยากมีเธอคอยดูแล take care ยามที่เหนื่อยล้า มีรถไถคู่ใจหนึ่งคัน ต้องคอยเติมน้ำมันจั่งสิเฮ็ดงานได้ อ้ายก็คือกัน ต้องมีน้องคอยเติมแรงใจ ฝันที่วาดไว้จึงจะเป็นจริง อ้ายก็คือกัน ต้องมีน้องคอยเติมแรงใจ ฝันที่วาดไว้ จึงจะเป็นจริง